สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว นาว ยี่สิบหก กลุ่มผู้ค้าย่านประตูน้ำเดินทางไปยื่นหนังสือที่กรุงเทพมหานครขอให้ทบทวนคำสั่งยกเลิกจุดผ่อนผันเปลี่ยนเป็นการจัดระเบียบพื้นที่แทนโดยให้เหตุผลว่าทำการค้าบริเวณนี้มานานกว่า ห้าสิบ ปีและจุดนี้เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาที่ประตูน้ำขณะที่ทางกรุงเทพมหานครเตรียมจะนัดผู้ค้าประตูน้ำมาประชุมทำความเข้าใจในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ สำนักงานปลาและสัตว์ป่าสหรัฐถอดรายชื่อหมีดำลุยเซียนาซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าของร้านลูกกวาดในบรุกลินสร้างตุ๊กตาหมีนามว่าเท็ดดี้แบร์ ออกจากบัญชีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์หลังประเมินว่าจำนวนหมีดำในปัจจุบันของลุยเซียนาทั่วประเทศราว ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวเพิ่มมากขึ้นจากจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนทางการต้องขึ้นบัญชีให้มันเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในปีนั้นติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง นาว ยี่สิบหก ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ